สวัสดีครับผม วันนี้ก็เอาเจ้าเบิ้ลมาให้ชมนะครับผม ตอนนี้ลูก คิวว่างนะครับผม คิวล่าสุดได้ พี่โอมจากหาดใหญ่ไปนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับพี่โอมนะครับผม เพื่อสำหรับใครที่จะเอา สายเบิ้ลนะครับผม มาเลร้อยนะครับผม จุดนี้ผสมกับลูกเจ้าสิงห์ผยอง ม้าดำนะครับผม มีเบิ้ลมั่งนะครับ ตัวเมีย คำสองคำนะครับผม แต่ตัวผู้นี้อ่างตลอดนะครับผม ก็มีคูเบิ้ลนะครับ อ่างเบิ้ลอ่างเบิ้ล ถ้า ท่านไหนสนใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะหยิบไข่ออกไปนะครับผม ไปฟักนะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม ระหว่างคิวว่างๆอยู่นะครับผม สนใจติดต่อมาเลยนะครับผม